สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหานะครับความหนานะครับของชิ้นงานนะครับบนตัวโปรแกรม CADMOULD กันนะครับ ว่าฟังก์ชันการหาที่เป็นแบบ automatic นะครับรู้ทันทีว่าหนาบางเท่าไหร่นะอยู่บริเวณไหนคำสั่งอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาด้วยชิ้นงานชิ้นนี้กันนะครับ เราจะรู้เลยว่าชิ้นงานแต่ละจุดนะครับ มีความหนาเท่าไหร่นะครับผมก็แถบเมนูนะครับอยู่ที่นะครับแถบ Mesh นะครับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ชื่อฟังก์ชันชื่อว่า wall thickness นะครับ เราแค่คลิกคำสั่งนี้คำสั่งเดียวนะครับ wall thickness นะจะมีแถบนะครับ menu bar ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็จะโชว์เป็นเราเป็นเฉดสีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีแถบนะครับข้างบนนะจะมีแถบว่าหนาสุดบางสุดนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะโชว์นี้อย่างบริเวณของชิ้นชิ้นนี้นะครับ ก็จะบอกว่า หนาสุดอยู่ที่ 5 จุดนะครับ663มิลลิเมตรนะครับนี่ก็เห็นเลยนะครับเป็นสีแดงๆนะครับ ให้เห็นลักษณะเป็นแบบนี้เลยอัตโนมัติ ง่ายมากนะครับ หรือแม้กระทั่งเราอยากรู้ทีละจุดนะครับ เราก็กด Ctrl ค้างนะคลิกซ้ายทีหนึ่งนะครับ มันจะบอกให้เราทันทีว่าบริเวณนี้นะครับมีความหนาอยู่ที่เท่าไหร่นะแต่ละจุดอาจ จะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็สามารถจิ้มนะครับทีละจุดลักษณะเป็นแบบนี้ได้นะเพื่อหาความหนานะครับ ในตัวโปรแกรม CADMOULD นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการหานะครับฟังก์ชันนะครับที่ในการหาตัวความหนานะครับด้วยตัวโปรแกรม CADMOULD ชื่อว่า Wall Thickness ครับผม